สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ทุกคน หลักร้อยของเรานะคะ หลักร้อย แล้วก็ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ทุกคนนะคะ ฝันอีกแล้ว <laughs> แอดก็แปลไม่เป็นนะคะ น่าเสียดายนะคะ งวดก่อน บ้าบ้าบ้า เกือบแม่นพา FC ได้เฮนะคะ สามตัวนะคะ ทุกคน อันนี้ฝันที่หนึ่งนะคะ 2 วัน ฝัน 2 วันติดเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เอานี่นะคะ ฝันก่อนจะตื่นมาทำแนวทางให้ FC นะคะ แนวทางชุดสรุปวันนี้น่าจะล่าช้าหน่อยนะคะ ทุกคนนะคะ อาจจะลง จะล่าช้าหน่อยนะคะ ดึกๆหน่อยนะคะ ทุกคน ใครที่ว่างๆก็เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แอดอาจจะทำไม่ทันนะคะ เพราะว่าเพิ่งตื่นแบบเต็มๆตาเลยนะคะ ฝันค่ะทุกคนนะคะ แอดฝันอีกแล้ว ฝันเห็นเพื่อนเก่าคราวนี้นะคะ งวดก่อนนี่เจ้านายเก่าเนาะ เอาเงินให้เป็นปึกนะคะ งวดก่อนนี่แอดรอดตายนะคะ แต่เสียดายที่ไม่เข้าสามตัวนะคะ แอดไม่ได้สามตัวนะคะ งวดก่อนนี่ได้แค่สองตัวนะคะ ได้แค่สองตัวบนล่างนะคะ ได้เลขเลือกตั้งเจ้าของกับอันนี้แหละค่ะ 67 นะคะ ทุกคนนะคะ แต่ว่าเสียดายค่ะ ไม่ได้สามตัวนะคะ แล้วก็เอาไปจ่ายเลขผีบงผีบ้านะคะ <laughs> ก็เหลือพอป่นค่ะ เหลือบ่พอป่น เหลือบ่หลาย เกือบบ่เหลือ <laughs> เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่ฝันอีกแล้วค่ะ ฝันเห็นนะคะ ฝันเห็นเพื่อนเก่านะคะ ฝันเห็นเพื่อนเก่าสมัยมัธยมนะคะ เป็นผู้หญิงที่สวยมากค่ะ เป็นผู้หญิงเลย เขาเอิ้นว่าเดือนบ่ ดาว ดาว ดาวค่ะ ดาวโรงเรียนค่ะ ดาวโรงเรียนเลยล่ะค่ะ ทุกคน สวยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ในฝันไม่รู้ว่ามันป่วยหรือเปล่านะคะ ยังไม่ได้โทรถามเลย มันมางานแต่งค่ะ แอดโทรหามันนะคะ ในฝันน่ะ โทรหาเพื่อนนะคะว่า เฮ้ย แต่งงานอีกแล้วนะ ว่าซั่นแน่ แต่งงานค่ะ แต่งงานใหม่ค่ะ ทุกคนนะคะ ฝันเห็นเพื่อนเก่าแต่แต่งงานใหม่ มันหมายความว่ายังไง ค่าดองบักแพงหนึ่งค่ะ บักหลายแสนค่ะ ในฝันน่ะ ฝั่งผู้ชายอ่ะเหมือนเป็นคนมีอายุหน่อยนะคะ ทุ่มสุดตัวนะคะ ทุ่มสุดตัว น่าสิหล่อล่ะค่ะ ถ้าบ่หล่อแอดคงบ่เอาค่ะ ทุกคน น่าจะหล่อ หล่อแล้วก็รวยนะคะ ถ้าไม่หล่อไม่รวยแอดก็คงจะไม่เอานะคะ ทุกคนนะ <laughs> ขนาดในฝันนะคะ ยังยึดหลักนะคะ ยึดหลักปฏิภาณในใจตัวเองนะคะ ทุกคนนะคะ ลองพินิจพิจารณากันดู ใครแปลฝันเป็นนะคะ ก็แปลให้แอดนะคะ เดี๋ยวแอดไปดูในทำนายฝันอีกนะคะ อันนี้ก็ดูมาจากในทำนายฝันนะคะ เสียดายนะคะ ที่ไม่มี 375 มันมีแต่ 715 517 71 75 อย่างเงี้ยเนาะ เสียดายเกือบได้สามตัววะ งวดก่อนนี่เอาใหม่ค่ะ งวดนี้เดี๋ยวแอดไปดูในทำนายฝันนะคะ ฝันเห็นเพื่อนเก่าค่ะทุกคน เพื่อนเก่า แต่ว่าแต่งงานใหม่นี่สิ มันจะหมายความว่ายังไงนะคะ หมายความว่ายังไง โทรไปหาผู้ชายเลยนะคะ เอ้ย โทรไปหาเพื่อนค่ะ เฮ้ย เราก็ แต่ว่าเวลามันกระชั้นชิดนะคะ แอดโทรตามเพื่อนเก่านะคะ โทรเอาเบอร์นะคะ โทรตามเพื่อนเก่าหมดเลย เฮ้ย มางานแต่งกูนะ กูแต่งงานอีกแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะคะ น่าจะเป็นการแต่งงานใหม่นะคะ ในฝันน่ะ แต่งงานใหม่ผู้ชายน่าจะหล่อ น่าจะรวยนะคะ น่าจะมีตังค์นะคะ เพราะว่าถึงจะแต่งงานในฝันนะคะ แต่เราก็ยึดหลักปณิธานนะคะ ทุกคนนะคะ สารเลวอีหลีบ่แอดว่าซั่นติ <laughs> เอาจักแล้วค่ะ แอดก็เดาเอาละค่ะ โอ้ย บ่หล่อบ่รวยก็บ่เอาละเฮ้ย เฒ่าๆ แหน่จักหน่อยค่ะ สงสัยสิมรดกหลายค่ะ ทุกคนค่ะ น่าจะแก่นะคะ น่าจะแก่หน่อยนะคะ สงสัยจะมรดกเยอะนะคะ แอดถึงแต่งนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ปณิธานในใจนะคะ <laughs> เอาเว้าหยอกเด้อค่ะ ฝันแค่ว่าได้แต่งงานใหม่นะคะ ค่าสินสอดนี่แพงมากนะคะ แต่ไม่เห็นหน้าเจ้าบ่าวนะคะ ไม่รู้ว่าเจ้าบ่าวนี่เป็นใครนะคะ ไม่รู้ว่าเจ้าบ่าวเป็นใคร นั่นแหละ โทรหาเพื่อนตัวเองนะคะ เฮาก็คอลคุยกันนี่แหละค่ะ อันเขาเอิ้นหยังก็วิดีโอคอลนะคะ คุยกันนะคะ หมายความว่ายังไง ฝันเห็นเจ้านายเก่านะคะ เลขก็มาตัวเก่าสี่ตัวเลยเนาะ อันนี้ฝันเห็นเพื่อนเก่าบาด เอา ว่าไปค่ะทุกคน เอามาดูหลักร้อยของเรานะคะ เดี๋ยวไปดูไปถาม Google ก่อนนะคะ ทุกคน โอ้ย ให้แอดแปลเถอะ แอดแปลเลขบ่เป็นเนาะค่ะ หลักร้อยของเรานะคะ จับสองตัวล่าง จับสองตัวบนนะคะ ทุกคน ชุดเต็มนะคะ หลักร้อยของเรางวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ 7 นะคะ 7 เน้นๆ เลยนะคะ ไม่กอดคอกันมานะคะ ไม่กอดคอกันมา เพราะมันออก 67 นะคะ ทุกคน 6753 นะคะ 6753 FC บอกหวยออกตัวเดิมเลยว่าซั่น ทั้งสี่ตัวว่าซั่น แอดก็ว่าคลับคล้ายคลับคลาอยู่นะคะ แต่ว่าลืมค่ะ เวลาเห็นผลค่อยไอ้นี่นะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็สองตัวบนนะคะ สองตัวบน สองตัวล่างของเรานะคะ สองตัวล่างนี่เข้านะคะ แต่ว่าสองตัวบนนี่จับไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้นะคะ แต้มก็เข้านะคะ ทุกคน แต้มก็เข้าไปที่แต้ม 3 เนาะ 67 ตรงๆ นะคะ อยู่ในชุดตัดล่างนะคะ นี่นะคะ เข้าไปในชุดตัดนะคะ ชุดตัดของเรานะคะ ตัดล่างได้นะคะ ตัดดับตัดแต้มนะคะ ดับก็ยังไม่ได้ทำนะคะ ดับน่าจะเจอกันในชุดสรุปนะคะ ใครที่รอเลขดับนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแอดทำในชุดสรุปให้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ ลงคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ คลิปแยกนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปชุดสรุปเลยนะคะ เย็นนี้นะคะ จะพยายามทำให้ทันเด้อ อันนี้ก็สองตัวล่างนะคะ ทุกคน แอดไปทำแนวทางก่อนนะคะ เดี๋ยวมันสิบ่แล้วค่ะทุกคน เอามาดูงวดนี้นะคะ แอดให้ตัวไหนนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ ทุกคนนี่นะคะ หลักร้อยของเราเนาะ ให้ไปที่นะคะ 5 6 7 8 9 0 ค่ะ หลักร้อยนะคะ ตอนนี้หลักร้อยอยู่แถวระดับนี้นะคะ เลขหลักร้อยขึ้นอยู่ประมาณ 5 6 7 8 9 ประมาณนี้ตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยยังขึ้นประมาณเลขกลางๆ ไปหาสูงนะคะ ทุกคนนะคะ 5 6 7 8 นะคะ อันนี้เป็นชุดตัดของเรานะคะ เน้นไปที่ 568 นะคะ 568 เน้นไปที่ 568 ค่ะทุกคนนะคะ ถ้า 3 ตัวนะคะทุกคน ท่านที่รอคู่ดับรอดับนะคะแอดขออนุญาตเป็นชุดสรุปนะคะทุกคนเดี๋ยวแอดต้องเนี่ยค่ะแล้วก็รีบไปทำแนวทางให้ FC นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะค่ำนะคะแอดเป็นคนที่ทำแนวทางช้าเจอกันชุดสรุปอีกทีนึงเด้อจ้ะทุกคนนะคะ 5 6 7 8 9 0 นี่คือชุดเต็มจ้ะ 5 6 7 8 9 0 คือชุดเต็มนะคะอันนี้ 5 6 7 8 นะคะชุดตัดนะคะ 5 6 7 8 นี่ชุดตัดนะคะจะติดตรงติดดับนะคะเราไม่สนนะคะเราขึ้นเด่นทันทีนะคะเราก็มาเน้นเอานะคะเราจะเอาตัวไหนนะคะแอดจะเน้นให้3ตัวนะคะทุกงวดนะคะก็คือ 5 6 8 นะคะอันนี้สถิตินะคะโอ้ยหายใจก็บ่ออกค่ะทุกคนเป็นไข้เป็นหวัดค่ะทุกคนช่วงนี้ก็ป่วยกันเยอะนะคะก็ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้ะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแอดติ๊กใหม่ก่อนโอ้ยบ่แม่นหาสิมาบ่ค่ะเอานี่นะคะทุกคนนะคะ5ก็เดินดีดีนะคะ5เดินมา 4-5 งวดแล้วนะคะ5ช่วงนี้5เดินดีมากเลยนะคะ5มาค่ะทุกคนนี่5มา5มาเว้นงวดเว้นงวดเลยนะคะ5นี่อุ้ย5มาดีค่ะตัวช่วงนี้นะคะ5 6 7 8 9 0นะคะทุกคนชุดเต็มนะคะ5 6 7 8 9 0นะคะงวดก่อนนี่ก็เข้าไปที่นี่นะคะมาดูสถิติใหม่ของเรานะคะเด่นล่าง4ตัวนะคะหลัก10หลักหน่วยนะคะทุกคน5 6 7 8นะคะเราก็ตัดมาที่5 6 7 8เนาะเอานี่นะคะทุกคนมาดูชุด2ตัวนะคะชุด2ตัวล่างนะคะ2ตัวล่าง2ตัวบนนะคะทุกคนนะคะ2ตัวล่าง5 6 7 8นะคะ10ล่างนะคะ0 1 2 3 4นะคะหน่วยล่าง5 6 7 8 9 0นะคะอะไรที่ติด5ติด6ติด7ติด8นะคะเราติ๊กไว้ก่อนนะคะในนี้นะคะน่าลุ้นนะคะน่าลุ้นงวดก่อนนี้เข้าไปที่6 7นะคะรอดับรอแต้มนะคะรอดับรอแต้มค่ะทุกคนนะคะนี่ตามนี้เลยจ้ะเอาแคปเอาจ้ะมันก็มีหลายสูตรหลายแนวทางนะคะเข้ามารับชมรับฟังได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะแม่ๆจะได้ไม่พลาดนะคะทุกคลิปที่แอดนำเสนอเน้นและย้ำเด้อค่ะนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะผิดพลาดตรงไหนนะคะก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะทุกคนนะคะแอดก็ทำไปตามสูตรนะคะว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางค่ะงวดก่อนเข้า63ตรงๆนะคะแต้ม3นะคะงวดก่อนเข้าทั้งแต้มบนแต้มล่างมาหลุดแต้ม3ตัวนะคะชุดเต็มนะคะชุดเต็มแต่อันนี้ยังไม่ได้ไอ้นี่นะคะยังไม่ได้ขีดนะคะทุกคน <laughs> ตื่นประงงประแงงมาเอาชุดเต็มไปก่อนนะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวเจอกันในชุดสรุปอีกทีนะคะชุด2ตัวบนนะคะ10บน1 2 3 4 5 6นะคะหน่วยบน7 8 9 0 1 2นะคะนี่นะคะก็ตามนี้ไปเลยนะคะชุดบนค่ะชุดเต็มค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ ใครแปลฝันเป็นแปลฝันให้แอดด้วยเด้อนะคะ เจอกันนะคะ กับชุดสรุปนะคะ อีกทีหนึ่งค่ะ เย็นนี้นะคะ เย็นนี้แน่นอนนะคะ คู่ดงคู่ดับอยู่ในนั้นเลยนะคะ ทุกคนนะคะ อาจจะทำคลิปแยกไม่ทันเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า โชคดีจ้า